ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำยายปุ๊แชนแนล นึ่งปลาจ้ะพี่น้อง ว่าแม่นข้าวเช้าอยู่ แต่ว่าหากเที่ยงกว่าแล้ว ไปเฮ็ดธุระ เพิ่งเสร็จ มาฮอดหิวข้าว นึ่งปลา นึ่งปลา ส้มผักเสี้ยนจ้า แซ่บๆ ส้มผักเสี้ยน แล้วก็อันนี้ก็ตำหมากถั่ว ตำหมากถั่วหน่อไม้ต้มจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ ไผก็ได้ หิว หิวจนสั่นพี่น้องเอ้ย โรคกระเพาะก็สิขึ้นอีกละ แมงวันก็หลายๆ ก็จักสิอยากอีหยังนำกันกะด้อกะเดี้ยเนาะ โพดแล้ว มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินนำกัน กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย หิวแล้วสั่นแล้วยายอะ เอื้อยกับน้องก็ได้ หิวจนว่าบ่อันเงยหน้าเงยตาหรอก ท่านั่งแซ่บๆ นะจ๊ะพี่น้อง เอามา มา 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 แซ่บๆ นำยายจ้า อุ้ย ตำบักถั่วใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ นี่ เอาไหม
อันเดียวก็ยังบ่ทันได้เบิด
แมงวันก็อยากกินนำเนาะ จะเป็นหลาย อย่า อย่า
ยายสองคน มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันกับพ่อละ
ไปเฮ็ดบุญมา ว่าอิ่มบุญอยู่ท้อง มันยังฮ้องจอกจอกอยู่พี่น้อง
อาจารย์คือแนะนำกูโพดดีแต่ว่ากูคิดบ่พ้อเด้ อาจารย์คิดพ้อเสยว่า ฝน
โพดซะละมื้อแลง
เอา
มาแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย พี่น้องกำลังนั่งกินข้าว ฝนตกห่ำ
ว่าแล้ว
บ่ได้หอบพาข้าวขึ้นเทิงเฮือนบ่บัดนี้
ทางอื่นไปอย่ามาทางผิดพุ่นแล้ว
เธอมากับคำว่าใส่
ตาย ตาย
ข้าวกับฝนนี่ล่ะ ชุ่มซ่ำ
อ้าว ว่าจั่งซี้
เท่านั้นล่ะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ย กินข้าวท่ามกลางสายฝน โอ้ย หอบขึ้นเทิงเฮือนก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ยายก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ
เม็ดเดียว